สวัสดีครับผู้ปกครองทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้คุณหนึ่งกับคุณครูโบนะครับมีกิจกรรมที่ดีๆมาให้นักเรียนได้ทำกันนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ระหว่างที่หยุดโควิดนะคะ เราก็สามารถทำกิจกรรมดีๆนี้ได้นะคะสำหรับกิจกรรมนี้คุณหนึ่งเป็นการบูรณาการวิชาภาษาไทยกับวิชาสังคมเข้าด้วยกันนะคะ
ใช่ครับอีกส่วนหนึ่งก็เป็นการประเมินทักษะการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียน
ค่ะ
ตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ
ค่ะ
วันนี้เรามีกิจกรรมทั้งหมดมีหนังสือทั้งหมดอยู่9 เล่มนะครับด้วยกันนะครับก็จะมีเรื่องแตกต่างกันนะครับอันนี้โชว์
9เล่มใช่ค่ะ นี่ อันนี้โชว์อาจจะให้ดูทีละเล่มเลยนะคะ
นะครับ
มีเรื่องเด็กดีมีมารยาท เด็กชายก้องกับนาฬิกา กระเป๋าใบใหม่ หนึ่งเด็กขยัน มีหนึ่งด้วย หนึ่งเด็กขยันนี่
โอ้ครับก็หนึ่งขยันอยู่แล้วนะครับต่อไปนะครับเด็กดีรักสะอาดนะครับ
<laughs>
รางวัลของความสามัคคีนะฮะ คุณย่าที่รักครับ น้ำใจของปอ แล้วก็แป้งผู้ซื่อสัตย์นะครับ
ค่ะสำหรับใน9เล่มนี้
ครับ
เราจะทำอะไรกันคุณหนึ่ง
เริ่มต้นจากการอ่านนะครับนักเรียนต้องอ่านจนจบนะครับจากนั้นเริ่มบันทึกลงในใบงานนะครับ
ใช่ค่ะ เราจะมี
ใบ
ใบกิจกรรมให้ว่าเด็กๆจะต้องบันทึกอะไรบ้าง
ให้นะครับ
มีหัวข้อไปให้
ครับในวันที่มารับหนังสือ
นะคะ ใช่ค่ะ
นะครับจากนั้นนะครับ มีพิเศษกว่านั้นก็คือเรามีการประกวดครับ
ใช่ มีการประกวด คือสมมุติว่าเด็กๆทุกคนจะได้หนังสือไม่เหมือนกัน ใน9 เล่มเราก็จะวนไปในห้อง
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะ เช่น สมมุติว่าเราได้เรื่องน้ำใจของปอนะคะ เด็กๆก็ต้องมาแสดงบทบาทสมมุติ
ใช่ครับ
ในเรื่องเกี่ยวกับน้ำใจเนี่ยว่าเราอ่านตรงนี้แล้วเราได้อะไรบ้าง
ครับโดยการ
ถ่ายคลิปวิดีโอ
ถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับไม่ต้องยาวมากจากนั้นส่งมายัง
ค่ะ ห้องใครห้องมัน
ห้องอ่านครับผมแล้วจะมีรางวัลนะครับในเป็นช่วงชั้นนะครับไม่ใช่ว่าทั้งหมด3รางวัลนะครับจะมีป.1
ในไลน์กลุ่ม
3รางวัล
ค่ะ
ป.2 3รางวัลจนถึงป.6 เลยครับ
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูตัวอย่างเลยไหมคะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะเสนอตัวอย่างเรื่องอะไรนะคุณหนึ่ง เดี๋ยวหาก่อนแป๊บหนึ่ง มารยาท มารยาท
ครับผม ซึ่งนะครับ
นี่เล่มนี้ค่ะ จะนำเสนอตัวอย่างเล่มนี้นะคะ เด็กดีมีมารยาท
ใช่ครับ
พร้อมไหมคะ เดี๋ยวรบกวน เด็กๆปรบมือให้คุณนุ่นและครูจิ๋มด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกมลลักษณ์ทองโปร่ง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่1/3 โรงเรียนชินนุกูลวิทยา หนูได้รับมอบหมายให้อ่านหนังสือนิทานคุณธรรมเรื่องเด็กดีมีมารยาท จากการอ่านนั้น หนูได้คติข้อคิดสอนใจในเรื่องการเด็กดีมีมารยาทดังนี้ค่ะ กรณีที่ 1 เด็กดีมีมารยาท เวลาหนูเดินผ่านผู้ใหญ่นั้น หนูจะเดินก้มค้อมตัวลงเล็กน้อย มือแนบลำตัวทั้งสองข้าง ไม่แกว่งไปมาค่ะ กรณีที่ 2 หนูจะผ่านผู้ใหญ่ที่ผู้ใหญ่นั่งกับพื้น การผ่านผู้ใหญ่เวลานั่งกับพื้นนะคะ ให้เด็กๆคลานแล้วค้อมตัวลงเล็กน้อย มือแนบลำตัวทั้งสองข้างไม่แกว่งไปมาค่ะ กรณีที่ 3 การส่งของให้ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่นั่งอยู่ที่เก้าอี้นะคะ ให้เด็กๆคุกเข่าลง เวลาส่งของนั้น ให้นักเรียนใช้สองมือค่ะ เด็กดีมีมารยาทจบเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ชมคลิปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ โดยการสมมติบทบาทจากครูนุ่นและครูจิ๋มนะคะ
ทำได้ไหมครับ
ทำได้อยู่แล้ว
ทำได้นะครับส่งมานะครับเรามีรางวัลนะครับมอบให้สำหรับนักเรียนที่ชนะเลิศที่อันดับที่1ที่ 2 และที่3นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่สิ่งสำคัญคือในใบงานเด็กๆจะต้องเขียนส่งทุกคนนะคะ
ครับ ทุกคนนะครับเพราะมันเป็นการประเมินนะครับ
คิดวิเคราะห์อ่านและเขียนค่ะ
ครับ
สำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องไปก่อนนะคะเด็กๆอย่าลืมอัดคลิปและสรุปงานลงมาให้คุณครูด้วยนะคะวันนี้ครูโบครูหนึ่งลาไปก่อน
ครับผม ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชินนุกูลวิทยาแหล่งวิชาสร้างสรรค์คนดี ร่วมแรงร่วมใจสามัคคี ทำหน้าที่เรือจ้างสร้างคน พึ่งน้อยร้อยเรียงร่วงรัง ด้วยพลังสามัคคีเปี่ยมล้น สืบตำนานสร้างสรรค์สร้างคน ให้ครองตนคู่คุณธรรมสีฟ้าวิชากล้าแกร่ง สีขาวสัทธาแรงเลิศล้ำสามัคคีมีน้ำใจงดงามแสงธรรมนำทางสร้างวินัย ชินนุกูลวิทยา ปรารถนาสร้างอนาคตไกล เป็นเรือจ้างข้ามท่าน้อยใหญ่ ส่งให้เยาวชนถึงฝั่ง